หน้าวัดเดียววันนี้ฟังโตปโตรุงลงไม่ซิมเต้นอำปานปินติเซตสาเขามาเป่ากินมักอำปา เตือนนี้นะเดไขเล่าเมือง12ปันนากว่างงามตาสลาดวัดทัดสางเล็บลอยหน้าจางแตงปิน หน้าวัดเดียววันนี้ลังดินกว่างปันนาจะดูสารตั้งผาไผ่โค้งคุ้มคุดเติมเป้งโท ตีใดเป็นที่กดและงอเกี่ยวตีนดอยก็จังที่ว่าเฮาดีย่างเอวบ้านเมืองตานก็ของเบามีดอยสุดไกลตาจอยวอยและก็ตั้งเลนซ้ำสุดที่นับเมกว่างก็ยังกายโคไปบะเดียวสายไฟเขียวในเมืองและสุนสดผ่านลอดสิ่งตึงซ้ำบะวินเวสักลำกันว่าเปิ้นและดีว่าการสังนี่ตาเตียนไปก็ได้ บ่ว่าไก่กับไก่ก็ยังหูโตกันไป บะเดียวเมือง12ปันนาแค่หน้าน้ำหางามตึงซ้ำสุดที่นับอยู่หอยมอนลานยังพัดปันมาเมืองลำดับถึงปีเดินก็บ่คือจบถึงโคกเขา หน้าวัดเดียววันนี้ลูกคำหลาเบ้าเจ้าก็เข้ากาดขายของสมาคุดน้องป้าไก่หิมตังและยายเย็ดที่เขตนำไปไต่โซกันก็เป็นเต็มตาเล่ยิ้มในน้องก็ปอมุนลอยบุญดินในน้ำและกินยาหมดสิ้นเขาก็กินตามหิมและเตอันกุนเกี่ยวต้มและเหมือนมานเขาก็ไปเกี่ยวอย่าเสแล้วเอามาทอกปันป้าไปก็รักษาไว้โปดีบ่ปันออกเตือนนี้น้องมาเตือนบอกหือเปิ้นดูเมืองกว้างข้างไข่ฉันว่าจับเสียที่ไหนและบ่จับเสียที่ไหนก็เป็นไก่ไล่ทันบ้านไก่บ้านก็เฮิงเฮอเหมือนเสงกันว่าบ่มีน้ำก็มันบ่มีปลายาโนเดว เอวันกันบ่มีนาก็บ่มีหมูจุ่มก็เขา บ่มีผู้กกเก่าบ่มีแหงปริวานบ่มีในต่างเปิ้นอ่อนโหบ่มีบ้านเมืองคำจุงโกไม่เตือนนี้นำมาใจใส่เจ้าพี่น้องและปินกูนางกัน ต้องหันได้มีกรรมและใครบอกออกจากนี่ไปแล้วก็ตกปีสืบไป น้องลักอายโปภาษา คำมาใบ ก็อย่าง นี้แล้ว